สวัสดีครับวันนี้พบกับโค้ชแล้วนะครับกับคาบเรียนนะครับวิชาภาษาไทยนะครับก็สำหรับวันนี้นะครับก็ป .ห้า ของเราเป็น เรื่องที่ อ่าเปลี่ยนเรื่องนะครับเราผ่านเรื่องของอ่าทางด้านของอักษรนำมาแล้วนะครับวันนี้เราจะเรียนอีกเรื่องหนึ่งที่โค้ชเนี่ยเคยพูดอ่าผ่านๆมาแล้วในเรื่องของอักษรนำนะครับมันคือคำควบกล้ำ อ่านี่ทางนี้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  คำควบกล้ำแท้กับไม่แท้นะครับคำควบกล้ำเนี่ยถ้าโดยโดยโดยหลักการของมันแล้วนะครับมัน เรามักจะจำสลับกับ อักษรนำนะครับอักษรนำเนี่ยมีอ่าสูง อ่าหอนำต่ำเดียวสูงนำต่ำอ่ากลางนำต่ำเดียวอะไรแบบนี้นะครับ หรืออนำยออะไรก็แล้วแต่ ในที่นี้นะครับสิ่งที่โค้ชจะบอกคือความแตกต่างของมันก็มีให้เห็นอยู่นะครับนะความแตกต่างของมันมีให้เห็นอยู่มันไม่ได้แยก ไม่ได้มันไม่ได้ อ่าเขาเรียกว่าอะไรจำแนกยากขนาดนั้นนะครับความจริงมันมีความแตกต่างให้เห็นกันอยู่อย่างชัดเจนนะ อ่าไปดูกันดีกว่า นะ นะครับก่อนอื่นเราจะรู้จักว่ามันแตกต่างกันอย่างไรนะครับเราต้องไปรู้จักตัวมันก่อน นะครับตัวมันเนี่ย คืออะไรนะคำควบกล้ำคืออะไรนะครับวันนี้โค้ชบอกก่อนเราจะเจาะไปที่คำควบกล้ำแท้ก่อนนะครับ ส่วนพรุ่งนี้มันไม่ใช่พรุ่งนี้วันศุกร์โค้ชจะมา สอนเรื่องของควบกล้ำไม่แท้ นะครับแต่วันนี้เอาควบกล้ำแท้ก่อนนะครับเพราะง่ายกว่านะ คำควบกล้ำแท้นะครับคำว่าควบเนี่ยควบความจริงมันแปลว่ารวมนะครับเพราะฉะนั้นคำควบกล้ำแท้หมายถึงการออกเสียงนะครับคำที่มีพยัญชนะต้นสองตัวแต่ออกเสียงเนี่ย รวมกันไปนะครับควบนี่คือแปลว่ารวมถูกไหมเพราะฉะนั้นเวลาอ่านออกเสียงเนี่ยเขาก็จะออกเสียงสองตัวรวมกันไป นะครับ เช่นนะเช่นโค้ชมีคำว่า ปลานะปลาอะไรก็ไม่รู้นะ อ่ามีคำว่าปลาอยู่ตรงนี้นะครับปลา ปลออาปลานะครับ สังเกตว่านี่คือสระถูกไหมและสองตัวข้างหน้าคือพยัญชนะต้น นะครับนี่คือลักษณะเด่นของคำควบกล้ำคือจะมีพยัญชนะต้นสองตัวบอกอ้าวครูโอ๊ตมันก็เหมือนอักษรนำเนี่ยอักษรนำก็มีพยัญชนะต้นสองตัว แต่ครูโอ๊ตจะลองเขียนอักษรนำตัวหนึ่งไว้ข้างๆนะครับเช่นคำว่า อ่าหมา เห็นไหมหอนำตำเดี่ยวจำได้ไหม อ๋อ อ๋อเขียนยากด้วย อ่าหอนำตำเดี่ยวโค้ชเขียนคำว่าหมาอย่างนี้นะครับเวลาออกเสียงนะหอมออาหมาเวลาออกเสียงออกรวมกันมานะครับเป็นหมาแต่ถ้า ปลาสังเกตไหมการออกเสียงจะต่างกันคือ เราจะได้ยินเสียงทั้งปอปลาทั้งลอลิงออกมาถ้าเป็นคำควบกล้ำนะ ปลาทั้งปอกับลอออกมาพร้อมกันเลยแต่ถ้าหมา ออกมาแค่มอม้า หอหีบเนี่ยเอารวมไปแล้วนะครับเอาหอหีบเอามันมานำเฉยๆนะเพราะมันคืออักษรนำนะครับจะออกเสียงไม่เหมือนกันนะจะออกเสียงเป็นเสียงเดียวคือหมาออกเสียงมออย่างเดียวหอหีบเอามาเปลี่ยนเสียงเฉยๆนะครับแต่ถ้าเป็นควบกล้ำ ควบกล้ำแท้นะย้ำว่าควบกล้ำแท้นะปอกับรอต้องมาพร้อมกัน นะครับก็คือปลานะเขาบอกเวลาอ่านออกเสียงกล้ำเนี่ยเป็นพยางค์เดียวกันเสียงวรรณยุกต์ของพยางค์นั้นเนี่ยจะผันไปตามเสียงพยัญชนะตัวหน้าคือถ้าสมมุติว่าใส่วรรณยุกต์อะไรเข้าไปเนี่ยมันก็จะออกเสียงตามตามคือสองตัวเนี่ยจะมาพร้อมกันเลยนะครับอ่าเช่นคำว่ากล้ำเนี่ยนะครับ อ่ากอกับรอเนี่ยนะครับเป็นถือว่าเป็นพยัญพยัญชนะต้นตัวเดียวกันแล้วนะครับเวลาใส่ใส่ใส่วรรณยุกต์อะไรให้มันเนี่ยมันก็จะต้องเสียงก็ตามกันไปเป็นกล้ำแบบนี้นะครับ นะแต่ที่สำคัญคือกอกับรอต้องไปพร้อมกันคือกล้ำนะเวลาออกเสียงจะออกสองทั้งกอและรอปลาก็เช่นกันเห็นไหมทั้งปลาทั้งปอทั้งรอมาพร้อมกันเป็นคำว่าปลา ไม่มีใครออกเสียงว่าปลานะปลาปลาปลาทอดนะยันวันนี้อยากกินปลาทอดไม่มีนะครับเวลาออกเสียงก็ต้องปลาแบบนี้นี่คือลักษณะของคำควบกล้ำนะ คำลักษณะที่หนึ่งนะครับอย่างที่โค้ชบอกมีแท้กับไม่แท้นะครับวันนี้เรามาเจาะที่ควบแท้ก่อนควบแท้นะครับจะต้องเกิด โค้ชบอกแล้วใช่ไหมว่าเป็นคำควบกล้ำเนี่ยต้องมีพยัญชนะต้นสองตัว นะครับทีเนี้ยไอตัวที่เอามาตามเนี่ยก็สองตัวก็ต้องมีตัวตัวนำกับตัวตาม นะ แต่ตัวที่ตามเนี่ยมันจะตามได้แค่สามตัวเท่านั้นนะครับคือ รอเรือลอลิงวอแหวนสามตัวนี้จะเป็นตัวตามเท่านั้นนะถ้านอกเหนือจากสามตัวนี้ไปอักษรนำเลย นะครับจำไว้นะถ้ามีพยัญชนะต้นสองตัวเกิดขึ้น ต้องตามด้วยสามตัวนี้เท่านั้นคือรอเรือลอลิงหรือวอแหวนถ้าหลุดจากสามตัวนี้ ไปเป็นนี่เลยไปเป็นคำอักษรนำเลย นะครับ อ่าอ่านออกเสียงพร้อมกันสองตัวนะครับออกเสียงพร้อมกันสองตัวเช่นเปลี่ยนเห็นไหมปอกับรอออกเสียงพร้อมกัน ยอยักษ์ไม่เกี่ยวนะยอยักษ์เป็นสระเอียนะลูกเดี๋ยวเดี๋ยวหัวขีดผิด หัวขีดแล้วเดี๋ยวพวกเรางง พยัญชนะต้นสองตัวแบบนี้นะครับปอกับรอก็ออกเสียงเปลี่ยนพร้อมกัน แปลงอ่าครบนะครับครบสระโอมันหายไปเพราะมันลดรูปนะลูกก็ครบ นี่ก็ครันนะครับคอกับรอมาพร้อมกัน ปรับปรุงนี่นะครับ ครุคระนะครับมีเสียงสองเสียงออกมาพร้อมกันครอบครัวนะตรากตรำ ปรับปรุงเราต้องออกเสียงให้มันรวมกันให้ได้มากเร็วที่สุดนะครับเราจะไม่ออกเสียงว่า พร้อมเพรียงแบบนี้ไม่ใช่ผิด ต้องพร้อมเพรียงนะครับออกมาให้เร็วให้ควบให้เร็วที่สุด กลมนะไม่มีใครกลมกะลมอ่ะกะเลียวแบบนั้นไม่มีนะครับหรือกะว่าง ขะหวางมันไม่ใช่แบบนั้นต้องออกเสียงควบกันนะครับนี่คือควบแท้คือกว้างขวาง ขวักไขว่ เคว้งคว้างหาสังเกตไหมมีแค่รอเรือลอลิง อ่ารอเรือลอลิงแล้วก็วอแหวนนะครับที่เป็นตัวตามนะนอกเหนือจากนี้ไปอักษรนำเลยนะครับ พาดพลั้งนะผลีผลามควายความกล้วยนะครับนะกล้วยกล้วยนี่ไม่ใช่วอแหวนตามนะลูกวอแหวนตัวนี้เป็นสระอัวนะแต่เกิดจากกอรอนี่นะเกิดจากตัวนี้นะกอกับรอก็ต้องกล้วยนะครับออกเสียงแบบนี้ นะครับ อ่าตัวที่มักจะเป็นพยัญชนะตัวแรกนะครับเป็นอ่าก็มักจะเป็นกอไก่ขอไข่อ่าคอควายต่อเต่าปอปลาผอ ผอพึ่งพอพานนะครับแล้วก็ต้องตามด้วยรอเรือรอลิงวอแหวนถามว่านอกเหนือจากนี้มีไหมมี นะครับแต่มักจะเป็น พยัญอ่าพยัญชนะเจ็ดตัวนี้นะครับนะก็อ่ะเอาโค้ด นี่มันเขาจะมันเป็นกราบพระนะลูกครุคระครอบครัวตรากตรำปรับปรุงพร้อมเพรียงกลมเกลียกลมเกลียวขวาคว้ากว้างขวางขวักไขว่อ่ะประมาณนี้นะครับนี่คือคำควบกล้ำแท้นะยอมรับอ่า วงเล็บว่าแท้นะครับนะโค้ดเหลี่ยมไม่ให้เลยนะแท้ นะครับ อ่าอันนี้ไม่ใช่การบ้านนะครับเดี๋ยวทำไปพร้อมกันนะ ก็ เป็นสำนวนนะครับแล้วก็ วันนี้บอกก่อนวันนี้ไม่มีการบ้านนะครับเดี๋ยวการบ้านจะมาทุกวันศุกร์เลยทีเดียวแต่ว่าวันศุกร์เนี่ยก็จะการบ้านเยอะหน่อยนะบอกก่อน นะครับ ฆ่าควายเสียดายพริกนะครับนี่ก็เป็นควบกล้ำเหมือนกันนะครับนะฆ่าควายเสียดายพริกนะครูขออนุญาตโยงเส้นเนาะเพราะว่าครูเขียนแล้วมันจะช้านะ ใกล้อะไรอ่ะใกล้อะไรใกล้อะไรกินด่างใกล้อะไรคำควบกล้ำตัวไหนใกล้เกลือนะครับใกล้เกลือกินด่าง นะใกล้เกลือกินด่างนะครับ เกลือก็ถือว่าเป็นกอรอนะครับแบบนี้นะก็เป็นควบกล้ำนะสังเกตว่าทุกคำจะออกเสียงร่วมกันหมดเลยนะโค่นจุดๆอย่าไว้หน่อนะครับโค่น กล้วยอย่าไว้หน่อนะครับมีใครโค่นปลาไหมใช่ไหมปลาโค่นได้ไหมไม่ได้นะครับ อ่ากบในกะลาอะไรกบในกะลาแกว่งใช่ไหมไม่ใช่นะครับกบในกะลาครอบนะครับนี่คอรออบก็ต้องเราก็ต้องออกเสียงให้มันครบ นะครับอย่างที่บอกว่าพอมันเป็นควบกล้ำเนี่ยหน้าที่ของเราก็ต้องออกเสียงให้มันควบควบกันนะครับเราเป็นคนอ่านนะ ไก่แก่แม่ปลาช่อนนะครับนะคำว่าปลาเนี่ยนะ ปึ๊บนี่เท่านี้ นะครับห้าข้อนะโอ้ทำให้วันนี้ไม่มีการบ้านนะครับวันนี้ไม่มีการบ้าน อ่ะสำหรับวันนี้นะครับก็ไม่มีอะไรแล้วสำหรับคำควบกล้ำแท้นะเดี๋ยวข้ามหน้าเราจะมาเจาะกันที่ควบกล้ำไม่แท้แล้วครูจะมาเปรียบเทียบกับอักษรนำให้ดูด้วยมันมันแตกต่างกันอย่างชัดเจนขนาดไหนนะครับวันนี้ไม่มีอะไรแล้วก็ครูขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ